นาเดี๋ยวแม่จะไปร้านป้าป้อมนะ ฝากดูน้องด้วย
ค่ะแม่ แม่หนูไปด้วย
น้องตู่ไปไม่ได้ อยู่บ้านเนี่ยแหละอยู่กับพี่นา
นะแม่นะ
ก็บอกว่าไปไม่ได้ น้องตู่ เดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก
ค่ะไม่ไปก็ได้ สมน้ำหน้าเด้อ อย่ามาเสือก เด็กแม่หนูฝากซื้อแป้งดาวเสาร์ด้วยนะ
โอเค โอเค
อย่าลืมนะแม่
เออ ไม่ลืมหรอกความจำแม่ดีจะตาย ว้ายป้าป้อมมาดีค่ะ ป้าตกอกตกใจหมด วันนี้เอาอะไรบ้างจ้ะลูก วันนี้เอารสดีหนึ่งผงชูรสหนึ่งแล้วก็ขนมหนึ่งค่ะ ได้จ้ะลูกแค่สามอย่างนะ ค่ะป้าป้อมคิดเงินเลยค่ะ โอเคจ้าผงชูรสสิบบาทรสดีสิบบาท ขนมห้าบาทรวมทั้งหมดเป็นสองร้อยจ้า โอเคค่ะ นี่ค่ะป้าป้อมสิบห้าบาทไม่ต้องทอนค่ะ จ้าลูกดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ค่ะป้าแล้วของหนูล่ะอ๋อป้าเกือบลืมเลย นี่จ้ะลูก ค่ะ ป้าขอบคุณค่ะหนูไปก่อนนะคะจ้าลูก แม่กลับมาแล้วจ้า แม่ขนมหนูล่ะอุ้ยนี่จ้าขนมน้องตู่
ขอบคุณค่ะ แม่แล้วแป้งที่หนูฝากซื้อล่ะ
อะไร มึงฝากซื้ออะไร
เอาก็หนูฝากซื้อตอนที่แม่จะออกจากบ้านไง
อ๋อ แม่ลืมซื้อมาลูก
โอ๊ยตลอดเลยนะแม่
มึงอย่ามาว่าแม่นะอีนะ มึงก็ไปซื้อเองสิ
อ๋อลืมก็ลืมอุ๊ย